มันจะเป็นอย่างไรเมื่อพาลูกมาเดินป่าครั้งแรก เด็กวัย2 ขวบที่ยังไม่รู้ชะตากรรมของตัวเองวันนี้จะต้องเดินป่าถึง
เอง
2 กิโลเมตรเห็นสถานที่จอดรถอีเมก็เมื่อยแล้วเธอ
แค่เห็น
วันนี้เราขับรถออกจากบ้านใช้เวลาประมาณ 25 นาทีนะคะ กว่าจะมาถึงที่นี่ลงจากรถเด็กชายเบอรี่ของเราก็ร่าเริงทันที
พอ
วันนี้นะคะเราคุยกับดาดาไว้ในรถแล้วนะคะ ว่าเราจะต้องทำใจนะ เพราะเราไม่สามารถเข็นรถเข็นขึ้นไปบนภูเขาได้เด้อเลยต้องมีการวางแผนนิดนึงจ้าว่าจะไปทางไหนบ้างเมื่อเราหาทางไปได้แล้วนะคะ
ก็ เมื่อ
เราก็มุ่งหน้าตรงไปเลยจ้า นี่คือจุดขึ้นเขาของเรานะคะแค่เห็นแผนที่ก็หันมองหน้ากันแล้วจ้ายิ้มแห้งไปหนึ่งที่ยิ้มแห้งนี่ไม่ใช่อะไรนะจ๊ะห่วงไอ้เจ้าคุณชายแบรี่เท่านั้นเลยห่วงว่าเด็กชายคนนี้จะเดินได้หรือเปล่าเวลานี้ใกล้จะบ่าย
ค่ะ กลุก ค่ะ เพราะ
2:30แล้วนางยังไม่ได้นอนเลยดากับมามีนี่รู้ชะตากรรมเลยจ้าแต่ผลที่ได้คือเกินคาดมากเมื่อเด็กชายแบรี่ของเราเห็นทางเดินเท่านั้นแหละนางก็ดิ้นลงจะเดินท่าเดียวมามีถามหนูแล้วนะลูกหนูมั่นใจใช่ไหมดูอีกทีคิดดีๆเด้อทางนี้ก็พยายามจะอุ้มนะจ๊ะแต่ว่านางไม่ยอมที่จริงเด็กชายคนนี้ชอบขึ้นบันไดปกติบ้านเรามี2ชั้นนางก็จะขึ้นบันไดเองจะไปพร้อมกับแม่นะไปนอนวันนี้นางหารู้ไหมว่าบันไดที่มีอยู่ตรงหน้านั้นเหมือนขึ้นตึก7ชั้นเลยนะลูกเดินได้สักพักเป็นไงยอมให้อุ้มแล้วแค่นี้ก็สุดยอดแล้วลูกเอ้ยเดินมา2
ได้ แต่ เมื่อ มา คิด ทาง ที่ พอ แต่วัน มัน เมื่อ แค่ เดิน
กิโลกว่าขึ้นมาเพื่อมาดูวิวนะคะวิวบนนี้เขาบอกว่าสวยมากเห็นวิดีโอนี้ก็ลิ้นรัวเลยจ้ะเพราะว่าเหนื่อยจริงๆวิวนี้ยังไม่ใช่วิวที่แท้จริงจะเดินต่อถึงช่วงนี้เด็กชายแบรี่ไม่ไหวแล้วจ้ะเด็กชายแบรี่จะเอาแม่นางก็ยังไม่ยอมให้อุ้มจากนี้นะคะเราเดินต่อกันสักพักเลยนะคะ
แค่ วิว ถึง แต่ หลัง
เราไม่ได้ถ่ายมานะ เพราะว่าทางมันค่อนข้างน่ากลัวมากเลยจะต้องเดินลงไปข้างล่างนะคะ
ที่จริง
แต่ไม่ไหวแล้วเรามีเด็กเล็กนะคะ
แล้ว
ก็พอแค่นี้เราเดินกลับค่ะนี่เหมือนเดินไป
เรา ทริป
แล้วก็เดินกลับเป็นการเดินที่ทรหดอดทนมากเลย สรุปไม่ได้ไปไหนต่อจ้ะเพราะว่าลูกหลับแล้ว เมื่อเราทั้งคู่ใช้พลังงานในร่างกายเยอะท้องมันก็เริ่มงอแงแล้ว ข้างทางแถวบริเวณที่เราเดินป่านั้นมีร้านอาหารเยอะมากเลย แต่ไม่มีที่จอดรถ It's amazing Japan มากเลยค่ะจะอะไรก็ตามแต่สุดท้ายเราก็ได้กินข้าวสักทีเขาอู้เหนื่อยมาก
ค่ะ
วันนี้มือไม้สั่นไปหมดได้ถ่ายอาหารมาให้ดูเด้อไปแล้วบ๊ายบาย
ไม่